ผู้ใหญ่บ้านลอกหน้าสวมบทมือฆ่าเสียเองแขนระห่ำสาวใหญ่เล่นแง่กล่าวหาโกงเงินหมู่บ้านทำงานข้ามหน้าข้ามตาย่องเงียบระเบิดลูกซองขณะนั่งดูละครทีวีทองเนื้อเก้ากระสุนทะลุเจ็บสาหัส2 ราย ตำรวจพบพิรุธสาวถึงตัวปิดโรงพักล่าแต่แรกปากแข็งสุดท้ายยอมสารภาพแขนสุดทนลากตัวทำแผนวิดถูกรุมประชาทัณฑ์ 4 ทุ่มของคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2530 ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งณ ตำบลทับสวายอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา นอกจากนายศรีนางบุญผู้เป็นเจ้าของบ้านแล้วยังมีนายบัวลานางแสงสองสามีภรรยาและเด็กชายวิเชียรซึ่งมีนิวาสถานอยู่ใกล้เคียงทุกคนต่างกำลังห้อมล้อมอยู่หน้าจอทีวีเพื่อดูละครที่แสนโปรดปรานเพราะขณะนั้น ทางช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณกำลังแพร่ภาพละครทองเนื้อเก้าไม่ว่าบ้านไหนเรือนไหน เป็นต้องดูอยู่ช่องเดียวลำยองเสียอย่าง สบายไป8อย่างอันที่จริงแล้วบ้านของนายศรีและชาวบ้านในละแวกนั้น ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงแต่ที่พวกเขามีโอกาสได้ดูทีวีก็เป็นเพราะต่างอาศัยเครื่องปั่นไฟของหมู่บ้าน ต่อสายระยงระยางบ้านใครบ้านมันแต่ก็ยังมีบางบ้าน ที่ต้องพึ่งตะเกียงเจ้าพายุหรือตะเกียงน้ำมันก๊าซอยู่เช่นเดิมนี่คือชีวิตแบบชนบทแม้ไม่ศิวิไลเท่าเมืองกรุงแต่ก็ยังมีสิ่งจรุงใจให้สบายใจขึ้น บ้านนายศรีนับเป็นจุดศูนย์กลางของชุมชนในหมู่บ้านบรรดาบ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงกับบ้านของนายศรีโดยมีรั้วอาณาบริเวณเดียวกันก็มีบ้านของนายบัวลาลูกเขยห่างออกไปอีกหน่อยก็เป็นบ้านของญาติพี่น้อง แต่ละหลังกระจุกรวมกันไม่เกิน20 เมตรย้อนกลับขึ้นมาบนบ้านของนายศรีอีกครั้ง บทบาทของลำยองหญิงหลายผัวกำลังตรึงความสนใจของทุกคนอยู่กับตู้สี่เหลี่ยมผืนผ้าจนลืมบรรยากาศรอบข้างที่มืดสลัว ประกอบด้วยเสียงเรริ่งจักจั่นเรไรเป็นดนตรีธรรมชาติเรียบง่ายและสุขสงบ ไอ้ด่างเยี่ยมข้าเองเงาตะคุ่มเคลื่อนไหวไปมาอยู่บริเวณใต้ถุนบ้านหลังดังกล่าวความมืด มันกลมกลืนสนิทกับเสื้อสีดำของชายคนนั้นไปอย่างดี แต่มันไม่พ้นสายตาของยามรักษาการของบ้านซึ่งได้แก่สุนัขพันธุ์ไทย5 ตัวเจ้าของเขี้ยวยาวที่พร้อมขย่ำคนแปลกหน้าที่แหลมหน้าเข้ามาไม่มีปี่มีขลุ่ย มันปรีเข้าหาเงาตะคุ่มคู่นั้นแต่มันก็ยอมหมอบศิโรราบให้โดยดีในตอนท้าย ชายลึกลับเขาบรรจงใส่อะไรสักอย่างลงในวัตถุขนาดยาวอย่างแผ่วเบาก่อนตรวจตราความพร้อมเพื่อดำเนินการและหากมีใครคนหนึ่งสามารถมองเห็นเหตุการณ์จะทราบว่าขณะนี้ ชายแปลกหน้ากำลังย่องขึ้นบนบันไดบ้านของนายศรีอย่างเงียบเชียบทีละขั้นทีละขั้น กระทั่งได้ระยะพอเหมาะเขาจัดแจงวางท่อนเหล็กด้ามไม้พาดกับพื้นศูนย์เล็งจับเข้าใบหน้าของเหยื่อ ผ่านท้ายปืนสอดพอดีกับช่องไหล่ มือซ้ายกำอยู่ที่ลำกล้อง นิ้วชี้ของมือข้างที่เหลืออยู่กับไกปืนเขากระชับทุกอย่างเข้าที่อีกครั้ง ก่อนก้มตัวให้สายตาศูนย์เล็งและเป้าหมายอยู่ในแนวเดียวกันเหยื่อกำลังจ้องดูโทรทัศน์ตาแทบไม่กระพริบมันเป็นโอกาสที่เขากำลังรอคอยพอดี และในจังหวะนั้นเอง เปรี้ยง เมื่อกลไกของวัตถุสิ่งนั้นทำงานประกายไฟจากปากกระบอกพ่นออกมาอย่างน่ากลัว โอ้ยเสียงร้องของเหยื่อปรากฏอย่างชัดเจนก่อนเสียงเออาเอตโรจะตามมาชายแปลกหน้ากระโดดก้าวเดียวถึงพื้นเพ่นหนีไปทางหลังบ้านอย่างรวดเร็วบนบ้านหลังนี้ไม่มีใครแล้วที่สนใจกับอีลำยองทุกคนหันเข้าร่างอันนอนสงบนิ่งของนางแสงท่ามกลางเลือดทะลักออกมาเป็นลิ่มๆไม่แต่เท่านั้นยังมีนายบัวลาเด็กชายวิเชียรที่ถูกพิษกระสุนนอนครวญคราง ไม่ไกลจากร่างของนางแสงนักเวลา 20:30 น.ของคืนวันเดียวกันนั้น ความได้ทราบถึงร้อยตำรวจเอกธวัชจิตสมบูรณ์ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาว่ามีเหตุคนถูกยิงตายที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ในตำบลทับสวายอำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมาหลังจากรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นแล้วจึงเดินทางไปยังบ้านที่เกิดเหตุพร้อมด้วย พันตำรวจโทถนอมภูตีกาสารวัตรสถานีตำรวจภูธรอำเภอห้วยแถลง ร้อยตำรวจเอกเสรีนาประดิษฐ์ร้อยตำรวจเอกวัชรินทร์กุลสิงห์ร้อยตำรวจโทสุวิทย์ไพรามและกำลังเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่ง รีบรุดไปยังบ้านที่เกิดเหตุทันที ระยะทางจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอห้วยแถลง ไปยังบ้านที่เกิดเหตุห่างกันประมาณ5 กิโลเมตรแม้ไม่ไกลนักแต่เส้นทางขรุขระ สองข้างทางเป็นทุ่งนาเวิ้งว้างสุดลูกหูลูกตา กว่าที่เจ้าหน้าที่จะเดินทางมาถึงก็เกือบ 23 นาฬิกาเข้าไปแล้ว แต่ในระหว่างทางนั้น เจ้าหน้าที่ได้พบรถจักรยานยนต์จอดเสียกลางทางอยู่คันหนึ่ง ข้างๆมีชายวัยกลางคนงุ่นง่านถอดโน่นถอดนี่อย่างอารมณ์เสีย หลังจากพันตำรวจโทถนอมไปสอบถามจึงได้ทราบว่าชื่อในเสาเป็นผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลทับสวายหมู่บ้านที่เกิดเหตุนั่นเองแล้วผู้ใหญ่จะไปไหนดึกดื่นป่านนี้ก็นางแสงมันถูกยิงตายผมกำลังจะไปแจ้งสารวัตรอยู่ เอ้าและนี่ใครไปแจ้งความล่ะผมรถเสียอยู่ที่นี่ตั้งนาน หลังจากสนทนากันอยู่สักครู่ กำลังของเจ้าหน้าที่จึงเดินทางไปยังบ้านของนายศรีอย่างเร่งรีบส่วนนายเสา ยังคงขมักเขม้นอยู่กับการซ่อมเครื่อง ก่อนที่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย จึงมุ่งหน้าเข้าหมู่บ้านเพื่อไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งเป็นบ้านไม้ ยกพื้นสูงจากพื้นดินประมาณ2 เมตรห่างด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากเดินทางมายังบ้านของนายศรีที่เกิดเหตุได้พบว่าชาวบ้านย่านใกล้เคียงแห่กันมายังบ้านที่เกิดเหตุเต็มไปหมดเมื่อขึ้นไปบนบ้าน จึงพบศพของนางแสงอายุ 42 ปีนอนหงายตายอยู่ข้างเสากลางบ้าน ลักษณะไม่สวมเสื้อใช้ผ้าขนหนูสีขาวคลุมหน้าอกสวมผ้าสิ้นไหมลายคราม จากการชันสูตรพลิกศพพบว่า ถูกยิงด้วยปืนลูกซองที่ขากรรไกรด้านซ้ายเป็นรูพรุนทะลุออกท้ายทอยขวาเหนือหูเล็กน้อยข้างกันนั้นได้พบกับนายบัวลาอายุ 44 ปี ถูกยิงด้วยกระสุนปืนชนิดเดียวกันที่ใต้เข่าขวานอกจากนี้กระสุนยังแฉลบไปถูกเด็กชายวิเชียรหลานชายในเสา ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านดังกล่าวที่บริเวณใบหน้าโดยหัวกระสุนยังคงติดอยู่ที่บาดแผลอย่างเห็นได้ชัด จากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุโดยละเอียด ยังพบหัวกระสุนปืนที่ติดอยู่ที่แหหว่านปลา ติดอยู่ที่ข้างฝา ใกล้กับจุดที่เด็กชายวิเชียรนั่งอยู่ส่วนปลอกกระสุนไม่พบแต่อย่างใด ด้านการสอบสวนเบื้องต้นได้ความว่าก่อนเกิดเหตุขณะที่ทุกคนภายในบ้านซึ่งได้แก่นายศรีนางบุญนายบัวล่า นางแสงและเด็กชายวิเชียรทุกคนกำลังดูทีวีอยู่บนบ้านขณะนั้นเองมือปืนถือโอกาสที่ทุกคนกำลังเผลอระเบิดกระสุนใส่นางแสงทะลุใส่นายบัวล่าและเด็กชายวิเชียรจนได้รับบาดเจ็บตามที่กล่าวมาแล้ว จากการสันนิษฐานเบื้องต้นโดยการตรวจสอบบาดแผลของผู้ตาย และวิถีกระสุนพันตำรวจโทถนอมคาดว่า น่าจะเป็นปืนลูกซองยาวมากกว่า เพราะวิถีกระสุนอยู่ในลักษณะตรงกระสุนกระจายเล็กน้อยซึ่งหากเป็นปืนลูกซองสั้น วิถีกระสุนจะกว้าง และกระจายมากกว่าประการสำคัญมือปืนเจตนาเล่นงานนางแสงมากกว่าคนอื่นที่ได้รับลูกหลง ลักษณะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่จึงเพ่งเล็งกรณีของนางแสงมากเป็นพิเศษ จากการสืบทราบในเวลาต่อมาทราบว่านางแสง นอกจากทำไร่ทำนาแล้วยังเป็นอาสาสมัครประจำหมู่บ้านกรรมการควบคุมเงินกองทุนประจำหมู่บ้าน และสุขาภิบาลประจำหมู่บ้านดังกล่าวด้วย อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะได้ติดตามหารายละเอียดของสาเหตุดังกล่าว ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุให้นางแสงถูกสังหารก็เป็นได้นอกจากนี้พันตำรวจโทถนอมภูตีกาสารวัตรสถานีตำรวจภูธรอำเภอห้วยแถลงและคณะยังได้ประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปอีกว่า บ้านนายศรีบิดาของผู้ตายนั้นปกติแล้วมีสุนัขที่เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านถึง5ตัวด้วยกันแต่ขณะที่เกิดเหตุกลับไม่ยอมส่งเสียงเห่า เมื่อพบกับคนแปลกหน้า หรือมือปืนรายนี้แต่อย่างใด เพราะฉะนั้น จากความเข้าใจของเจ้าหน้าที่จึงคาดว่ามือปืนต้องเป็นที่รู้จักของคนในบ้าน หรือไม่ก็เดินทางเข้าออกอยู่ที่บ้านของนายศรีอยู่เป็นประจำ ในระหว่างนั้น ก็ได้มีชายคนหนึ่งได้กล่าวกับพันตำรวจโทถนอมว่าให้สังเกตในเสาผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านดังกล่าวซึ่งเป็นญาติห่างๆกับนางแสงให้ดีเพราะอาจจะเป็นมือปืนรายนี้เพราะประการหนึ่งคือในเสา มักจะไปมาหาสู่อยู่ที่บ้านของนายศรีเป็นประจำ แม้เป็นการกล่าวแบบไม่มีมูลแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่มองข้าม เพราะเจ้าหน้าที่พบเมื่อคราวเจอกับนายเสาก่อนเดินทางมาตรวจที่เกิดเหตุ ในเวลาต่อมา เมื่อได้พบกับนายเสาเจ้าหน้าที่ได้สอบถามถึงอาวุธปืนลูกซองยาวของหมู่บ้าน ว่ามีกี่กระบอกซึ่งนายเสาได้กล่าวว่า มีอยู่ด้วยกัน2กระบอกของนายศรีบิดาของนางแสง1กระบอกอีกกระบอกเป็นของตน เป็นปืนที่ทางอำเภอมอบให้เป็นปืนเดี่ยวลูกซองยาวยิงด้วยกระสุนปืนเบอร์12ดังนั้นจึงเดินทางไปที่บ้านของนายเสา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านที่เกิดเหตุมากนัก หลังจากที่นายเสานำปืนดังกล่าวมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์แล้ว ปรากฏว่ามีกลิ่นเขม่าวดินปืนติดอยู่ เมื่อยื่นให้นายเสาดู ก็ยอมรับว่าเป็นกลิ่นไหม้แต่กล่าวให้เหตุผลว่า ตนใช้ยิงนกเมื่อ2 วันก่อน ยังไม่ทันทำความสะอาดแต่อย่างใด ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเดินทางกลับไปยังสถานีตำรวจ พร้อมกับนายเสาเมื่อเวลาประมาณ 2 นาฬิกาของวันใหม่ จากการพิสูจน์ร่างกายของนายเสาปรากฏว่ามีกลิ่นดินปืนติดตามร่างกายอย่างเด่นชัด เมื่อเจ้าหน้าที่ซักถามอีกครั้งนายเสาก็ถึงกับปากคอสั่น แต่ยังปากแข็ง ไม่รู้ไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด เพื่อแก้ข้อสงสัยพันตำรวจโทถนอมภูติกา จึงวิทยุติดต่อไปยัง พันตำรวจเอกสมศักดิ์พิสุทธิ์สุวรรณผู้กำกับการวิทยาการ กองบังคับการตำรวจภูธร4นำนายเสาผู้ใหญ่บ้านไปพิสูจน์ในกลางดึกของคืนดังกล่าวทันทีโดยพันตำรวจโทถนอม มอบให้ร้อยตำรวจเอกธวัชจิตสมบูรณ์ร้อยเวรเจ้าของคดี และเจ้าหน้าที่อีกจำนวนหนึ่งคุมตัวในเสาไปพิสูจน์พาราฟินเทส ที่กองบังคับการ4นครราชสีมาโดยเร่งด่วนเพราะการตรวจสอบด้วยวิธีดังกล่าวนี้ ต้องเร่งทำการตรวจสอบภายในระยะเวลา 6 ชั่วโมงหลังเกิดเหตุระหว่างที่นั่งไปนั้นร้อยตำรวจเอกธวัชได้กล่าวกับนายเสาถึงบาปกรรมที่ก่อขึ้นโดยยกเอาบาปบุญคุณโทษชักแม่น้ำทั้งห้าให้ฟัง กระทั่งนายเสาสำนึกต่อบาปที่กระทำลงไปจึงรับสารภาพกับร้อยตำรวจเอกธวัชในตอนท้ายว่า เป็นมือปืนที่ลงมือสังหารนางแสงจริงจากนั้นร้อยตำรวจเอกธวัช จึงนำตัวนายเสาซึ่งบัดนี้ตกเป็นผู้ต้องหา กลับสู่สถานีตำรวจอีกครั้งซึ่งนายเสา ได้กล่าวถึงสาเหตุในการสังหารนางแสงกับพันตำรวจโทถนอมว่า ตนและนางแสงต่างเป็นกรรมการกองทุนประจำหมู่บ้าน ซึ่งมีอยู่ประมาณ 18,000 บาท เมื่อปี 2527 ตนได้กู้เงินจากกองทุนดังกล่าวจำนวน 1,500 บาทต่อมาได้ชดใช้คืนทั้งต้นและดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่แล้วเมื่อไม่นานมานี้นางแสงอ้างว่า ตนยังไม่ใช้คืนทำให้ชาวบ้านและกรรมการคนอื่นไม่พอใจตนหากว่าเป็นจริงดังที่นางแสงกล่าวหา ตนจะไม่กู้หนี้ยืมสินมาชดใช้กองทุนเป็นครั้งที่สองโดยเก็บความแค้นใจ รอโอกาสเล่นงานนางแสงนอกจากนี้เกี่ยวกับเรื่องกองทุนดังกล่าวที่จริงแล้วในฐานะกรรมการ ตนต้องมีอำนาจในการตัดสินใจให้ชาวบ้านกู้เงินแต่แล้วนางแสง กลับทำข้ามหน้าข้ามตา อนุมัติให้เงินกู้โดยไม่ผ่านตนแม้แต่ครั้งเดียว อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยังสืบทราบต่อไปอีกว่าเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาในเสา จะเดินทางไปทำงานยังประเทศซาอุดีอาระเบีย จึงนำควายจำนวน5ตัว มาขายแก่นางแสงในราคา 5,000 บาท นอกจากนี้ยังนำไร่มันสำปะหลังจำนวน3ไร่ มาขายแก่นางแสงในราคา 2,000 บาทโดยสัญญาว่าเมื่อมีเงินแล้วจะมาซื้อคืนในราคาเดิม แต่แล้วในเสา ก็ไม่มีโอกาสได้เดินทางไปยังประเทศซาอุดีอาระเบีย เพราะมีปัญหาหลายประการ จึงนำเงินที่กู้มาจากนางแสงมาใช้คืน แต่นางแสงกลับเล่นแง่ กล่าวหาว่าหากนายเสาอยากได้ที่คืน ต้องนำเงินมาไถ่ในราคา 4,000 บาท ส่วนควายนั้นเอาแม่ควายคืนได้ ส่วนลูกควายนางแสงไม่ยอมให้ จากเรื่องดังกล่าว เมื่อผนวกกับเหตุการณ์ข้างต้น จึงทำให้นายเสาเกิดบันดาลโทสะ ก่อคดีดังกล่าวขึ้น โดยฉวยโอกาสขณะที่นางแสง มาดูทีวีที่บ้านของนายศรี ยิงนางแสงตายเป็นการล้างแค้น เมื่อเจ้าหน้าที่กล่าวถามถึงปลอกกระสุนปืนที่ใช้ยิง นายเสากล่าวว่า หลังจากยิงนางแสงแล้ว จึงเก็บปลอกกระสุนปืนไว้ จากนั้นจึงเผ่นหนีกลับบ้าน ก่อนขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน ยังคิดอยู่ว่าจะเข้ามอบตัวดีหรือไม่ แต่ระหว่างทาง เจอเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียก่อน ไม่รู้จะทำยังไง จึงออกอุบายว่ากำลังเดินทางไปแจ้งความ กระทั่งถูกจับได้ในเวลาต่อมา หลังจากนายเสาให้การรับสารภาพ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวนายสุวัฒน์ตันประวัติในอำเภอห้วยแถลง ในฐานะผู้บังคับบัญชานายเสา มาทำการสอบปากคำซ้ำอีกครั้ง โดยนายเสาได้ให้การรับสารภาพเช่นเดิม จากนั้นเจ้าหน้าที่ จึงควบคุมตัวนายเสาไปพิสูจน์รอยเขม่าวดินปืนที่กองบังคับการ4อีกครั้ง จากคดีดังกล่าว พันตำรวจโทถนอม ภูตีกา สารวัตรสถานีตำรวจภูธรอำเภอห้วยแถลง ได้เปิดเผยว่า พวกเราเกือบทุกคนต่างเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ หาร่องรอยทุกอย่าง สืบสวนจนได้ตัวผู้ต้องหา เรื่องการสารภาพของเขา เป็นการสมัครใจ เราไม่ได้ข่มขู่หรือทำร้ายทุบตี จากความสงสัยแต่แรก กระทั่งกลายเป็นความจริงในภายหลัง ท่านนายอำเภอเป็นพยาน มันเป็นการพิสูจน์การทำงานของตำรวจเรา ไม่มีการทำร้ายอะไร และไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องทำรุนแรงอย่างนั้น ทางด้านร้อยตำรวจเอกทวัฒน์จิตสมบูรณ์ ร้อยเวรเจ้าของคดี ได้กล่าวถึงเหตุการณ์ขณะที่นำตัวในเสา ส่งกองพิสูจน์หลักฐาน แต่กลับสารภาพระหว่างทางดังกล่าวว่า ผมก็พยายามบอกแก เราทำจริงก็ต้องยอมรับ โทษหนักมันจะได้เบา ก็เห็นแกซึมๆอยู่พัก แต่ก็สารภาพ ผมเลยเบิ่งไปหาสารวัตรรวดเดียว สำหรับนางแสงผู้ตายนั้น เป็นกรรมการกองทุนประจำหมู่บ้าน ร่วมกับนายเสาผู้ใหญ่บ้าน ผู้ต้องหา ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กล่าวว่านางแสงเป็นคนปากกล้า ใครกู้ยืมเงินกองทุน ต้องติดตามไปทวง สร้างความอับอายให้แก่ชาวบ้านหลายราย นอกจากนี้นางแสง ยังเป็นผู้มีฐานะดีพอใช้คนหนึ่งภายในหมู่บ้านด้วย ส่วนนายเสานั้น จากการติดตามสอบสวนของเจ้าหน้าที่ทราบว่า ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านดังกล่าว เมื่อปี 2518 ตลอดเวลาที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน ให้ความสนใจในการพัฒนาท้องถิ่นน้อยมาก และที่เจ้าหน้าที่รู้ระแคะระคายมาก็คือในเสามักชักชวนลูกบ้าน ตั้งกลุ่มเล่นการพนันอยู่เสมอ อย่างไรก็ตาม หลังถูกจับกุมเป็นผู้ต้องหาฆ่านางแสง ในเสาได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นที่เรียบร้อย ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีต ที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้ว มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ